เกี่ยว รอบดึกครับ รอบดึกแต่ ข้าวนาลอก นาตัวเองครับ
เอกสัตว์
ยังไม่เสร็จ
เอามือไปไว้หันพ่อต้องเอาลง
ยัง
เดี๋ยวลงบ่ต้องเอาลงหรอก
บ่ลงก็ยกแขนขึ้นสูงๆก็เลี้ยวตัวนี่ยกแขนขึ้นพี่
เอาเพียงไปทางไหน
บ่เป็นหยังดอกมันสิ เถื่อรถเข้ามานี่ไปส้นเอานี่
มือมันตั้ง
อืมเวียงมือออกไปนี่เวียงทางไหนก็ได้ อันนี้มาทั้งรถเกี่ยวทั้งรถแมคโครครับเตรียมพร้อม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เลี้ยวเข้ามาก็เทรลเลอร์ก็ติดลมแล้วไปไม่ได้แล้ว เตรียมพร้อมครับกลางคืน เดี๋ยวเสียเวลาในการ เกี่ยวอีก ก็ผมเตรียมพร้อมมาทั้ง แมคโครเลย เอาแมคโครมาด้วยเอารถเกี่ยวมา รถดำมาเรียบร้อย ติดปั๊บก็ดึงทันที เอามาขู่ไว้ก่อน <laughs> มาถึงก็เทรลเลอร์ติดลมก่อน จอดไว้ตรงนั้นแหละ เอารถเกี่ยวก็ลงไป ก็มาลุ้นกันครับคืนนี้จะติดหรือเปล่า ไม่มั่นใจ แต่ผมเพิ่งลอกครับ อ่าเพิ่งปรับหน้าดินไป นั่นแหละ จานแหลงอะไรเป็นคน เกต วันนี้เขาเอารถเกี่ยวกับรถ แบคโฮมาจอดรอเลย เอามาจอดรอ เกี่ยวข้าว <laughs> แล้วก็ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ จะได้ดึงด้วยมั้ง แหมไม่มั่นใจครับมาแวคโคมารอเลย อันนี้อันนี้สายโหดอยู่แล้วนะครับ เราต้องทำการ ไฟอาจจะไม่ได้ติดเยอะเหมือนเขาครับ บางคนก็บอกว่าทำไม ผมไม่ติดไฟ เพราะว่าผมก็ตอบว่าผม เนี่ยดูรถผมนะ <laughs> ติดไม่ติดต้องลุ้นกันครับ ก็คิวที่รอก็ต้องขอโทษพี่อัดครับพอดีรถมีปัญหานิดหน่อยครับ เก็บยังไม่ทำยังไม่จบครับ ก็ ขอโทษในหน้าหลายที่ครับ บางทีก็ไม่ได้ไป ข้าวผมเนี่ยผมหว่านเอง ไหลไม่ไหล ไฟอาจจะไม่ได้ติดเหมือนเขาครับเดี๋ยว เสร็จงานนี้เดี๋ยวจะทำการ อันนี้จานแหลงครับจานแหลงเกี่ยวเอง นานี่ก็ดันเอง ดันเองไถเองหว่านเอง เกี่ยวเองครับ กินข้าวเองแหละ เพราะว่าข้าวที่นี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ขายครับ ก็ทำไว้ให้ทีมงานกินทั้งหมดเลย นาสิบไร่ก็ ให้ทีมงานกินข้าวครับ ก็จารัตบอก ไม่เกี่ยวครับวันนี้ใครดันนาก็ เป็นคนนั้นคนนั้นเป็นคน คนเกี่ยวไป <laughs> ระวังต้นไม้ล้มด้วยครับ มีต้นไม้ล้มครับ ตอนดันมันก็ไม่ล้มหรอก ทีนี้มันล้มลมมาฝนมามันล้ม ก็ไม่เป็นไรครับ เอารอลุ้นกันมันจะติดไม่ติด รอลุ้นกันมันจะติดไม่ติดครับแมคโครมาจะได้ใช้งานหรือเปล่า ยังยังครับยังไม่จบ ใจเย็นๆก่อน โอ้ เขาเฮ้ยข้างหลังเขาเขา เหยียบไปเลยบ้านี่เฮ้ย เหยียบเขาไปเลยบ้านี่ เหยียบเขาไปเลยข้างหลังนั่น วู้ มันหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ไหม โอ้ โอ้ย บ่ยั่งหรอก ติดแท้แล้วมันนี่ ขึ้นได้บ่ล่ะ อันแท้สูงแน่หน่อยครับ โอ้จะตก โซกันงานครับ โอ้ยด่วนนี่รีบอ่ะ เอาหน้าเจ้าของเอาจัดไป เสือหงทองครับ เจอหงทองมาสามสี่แก้วรถ ยังได้จะเปิดเทอร์โบ ยังได้จะเปิดให้มันไฟเลยไป โอ้จังจัง สุดท้ายแล้วครับ ไม่น่าจะ ติด แต่โซ่เนี่ย ดังกักกัก ดังจากไหนไม่รู้ <laughs> เอา ไม่ติดก็ดีแล้วครับ ได้แค่เสียว เอารถแมคโครมาจอดรออย่างดี ดึกแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วนะครับสวัสดีครับ